มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งกับปลาดองเกลือยายจีจี้ อืม มีสูตรเปรี้ยว มีสูตรเปรี้ยวกับสูตรเค็ม <laughs> มีสูตรครับ อ่า สูตรเปรี้ยว ที่เป็นท่อนแบบเนี้ย คืองูสิง อื้อ แซ่บ กินน้ำใดกันละแซ่บ มักไผมักมันเนาะ เคลื่อน ผู้เพิ่นมักอันซอยจุแหม เพิ่นกินในซุมื้อก็กินในซุมื้อเด้ จังไอ้ก็มักตำบักหุ่ง กินในซุมื้อคือกัน อืม ปลาดอง อืม หนังมันเข้าปากอ่ะ หนังถามว่ากินได้บ่ก็กินได้ แต่มันบ่แซ่บ มันเหนียวเหนียวเหนียว กินเนื้อมันนะ อืม เขามีความนัวอยู่แล้ว กินแต่นางก็แซ่บ มากินกับส้มตำให้นัวตื่มกัน มีส้มผักป่ะไหม ส้มผักกับเขาไม่ใช่จีจี้ ดองแบบฝรั่งที่ใดโดด ผักกะหล่ำ ใส่แครอท ใส่พริกหวาน ใส่กระเทียม อืม ครับ คุณผู้เดียว เพื่อนซาวสลีปละ ตุยแล้ว คืออยากตำหุ่งรอบเด็ก แล้วว่า อ๋อ ตำยังกินดีเนาะ มาเปิดตู้เย็นเห็นอันปลาดองเกลือยายจีจี้ จัดเลยค่ะ กระเทียม อันนี้สูตรเค็มเด้อ มีสมุนไพรแบบนั้นเลย ตะไคร้ใบมะกรูด ใบกระว่าน อืม สูตรเข้มก็จะเป็นอีก เป็นอีกรสนึง เป็นกลิ่นนึงไป กินกับข้าวต้มกุ้ยคือสิแซ่บ ผู้ใดอยากกินก็ทักหาแล้วโลด ปลาดองเกลือ ยายจีจี้ป่นไข่ไม่ผิดหวังแน่นอน แซ่บ ปลาซาบะ หลายๆคนถามมา มันสุกหรือมันดิบ ดิบจ้า เป็นปลาดิบนะคะ แต่น่าสิบ่มีพยาธิหรอก เพราะว่า เขาเอาแช่แข็งไว้ไหม ในอุณหภูมิที่ติดลบแบบ หลายๆ พยาธิก็สามารถตายได้เด้ กินรส ปลาทะเลสด ดีก็กินปลา ปลาน้ำจืดปลาซิวบ้านเฮาไหม อันนั้นแห้งพยาธิใบไม้ในตับบ่ อืม น่ะ กินแก้มเบียร์ แห้งคัก เอาซ่อนมาซื้อ แต่บ่ได้ใส่ เอามาเพื่อแบบ ผู้ลางคนแบบสิว่าเอาซ่อนมาคือบ่ใส่นะ เลยต้องแบบ ปีกตัวออกก่อน ปีกตัวครับ เราต้องออกตัวไว้ก่อน แบบ เมนูกินเล่น อืม คนตาก็ห่างหมดละ อืม ค่ายหนัง มันเข้ากันกับผักซี่เด้อสิบอกให้ เข้ากันกับผักซีลาว นี่เนื้อแบบนี้เลย คุยใส่ตำบักหุ่ง มะเขือเทศหวานหวาน กระเทียมดองแบบนี้คือแซ่บแล้ว อืม ไม่ไงจะจีควันจะเฮ็ด กระเทียมดองสูตรนี่เด้อแซ่บ นี่ผู้ใดเป็นคือไอ้บ่ มักหิวตำบักหุ่งรอบดึก เมาบ่มากกว่าหิว นอนอยู่ดึกๆก็หิวตำบักหุ่ง อืม หนังขาด กินผู้เดียวก็ตำมาหลายหลาย มือใหญ่หยุมใหญ่ เผ็ด นี่เดใบกระว่าน <coughs> มันจะคล้ายๆใบยูคาลิปตัสนะ กินคล้ายๆกันเลย แต่ว่าเขาเอิ้นใบกระว่านค่ะ อืม ไอ้ว่าต้องมีหลายคนสงสัยแน่นอน ว่าคือมักกินแต่ตำบักหุ่งแท้กินได้ซุมื้อแท้ซุคลิปแท้ มักมักจะเป็นหยัง บัดนี้อันบัดนี้ไอ้ก็งึดเด้ งึดซุมผู้เพิ่นนั่น กินซอยจุกินเนื้อดิบได้ทุกคลิป ทุกมื้อ พาด ไอ้ก็กินได้อยู่เด้พวกอันเนื้อดิบพวกซอยจุ ก็กินบ่ได้หลาย กินน้อยๆก็เลี่ยนละ โอ้ยทั้งกินทั้งสิหลับ มันเดึก ขณะนี้ ถ่ายคลิปเป็นเวลา ตีหนึ่ง ก็สิไปอาบน้ำนอน นอนดึก เอาละเนาะไม่ต้อง อิ่มละ คลิปเป็นซีโดนโดน <coughs> มันโดนพด ไม่ยำยาก กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปละจ้าบ๊ายบาย